สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ป่าทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการพามาชมดอกกล้วยไม้ป่าสวยๆนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จะพามาชมต้นเขียวๆสวยๆของเอื้องป่าในช่วงฤดูฝนนะครับ โดยกล้วยไม้ป่าที่ผมชื่นชอบนะครับ ส่วนใหญ่ที่สะสมก็จะเป็นเอื้องมัจฉาและเอื้องสายนะครับ เอื้องสายที่ผมชื่นชอบในการสะสมก็คือจะเป็นเอื้องสายจากทางใต้นะครับ นั่นก็คือเอื้องสายหลวงใต้และสายน้ำผึ้งใต้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งใต้หรือเอื้องสายน้ำผึ้งมาลายูทั้งหมดเลยนะครับ ใบของเขาก็จะสวยเขียวและกำลังยาวนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ฝนกำลังตกนะครับ หรือเป็นช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ทำให้ตระกูลเอื้องสายนะครับ หลังจากที่เขามีดอกไปแล้ว เขาก็จะแทงหน่อใหม่กันมาและทยอยยาวขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ช่วงฤดูฝนก็จะเป็นช่วงที่เริ่มต้นในการเก็บสะสมอาหารและเจริญเติบโตของตระกูลเอื้องสายนะครับ พอถึงปลายปีเขาสะสมอาหารและสายของเขายาวเต็มที่เขาก็จะหยุดเจริญเติบโตและพักตัวเพื่อรอทิ้งใบออกดอกกันสวยงามนะครับ เอื้องสายน้ำผึ้งมาลายูนะครับ ก็จะมีความแตกต่างกับเอื้องสายน้ำผึ้งจากทางเหนือนะครับ สังเกตดูจากสายเลยนะครับ กอนี้จะเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งจากทางเหนือนะครับ เป็นเอื้องสายน้ำผึ้งจากแม่ฮ่องสอนนะครับลำต้นของเขาก็จะอวบและใหญ่ยาวกว่าสายน้ำผึ้งมาลายูหรือสายน้ำผึ้งใต้นะครับ นี่ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งใต้ที่เป็นไม้กอนะครับ เป็นไม้จากกระบี่พังงาและจังหวัดพัทลุงนะครับ ลำของเขาก็จะมีหลายลักษณะนะครับ เช่นลำสีเหลือง หรือว่าลำสีแดงแบบนี้นะครับ จากการสังเกตนะครับ เอื้องสายน้ำผึ้งใต้หรือสายน้ำผึ้งมาลายูนะครับ สีของลำก็สามารถบ่งบอกสีของดอกได้เหมือนกันนะครับ ลำสีเหลืองแบบนี้ก็จะให้ดอกสีชมพูหวานนะครับ แต่ลำต้นที่เป็นสีแดงหรือมีจุดกระแดงแบบนี้นะครับ เขาจะให้ดอกสีชมพูเข้มออกม่วงจะเข้มกว่าลำสีเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นไม้สะสมของผมนะครับ เป็นสายน้ำผึ้งมาลายูนะครับ เป็นเอื้องสายที่ปลูกเลี้ยงง่าย แต่หาพบในธรรมชาติได้ยากมากๆนะครับ หายากกว่าสายน้ำผึ้งจากทางเหนือนะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ ลำต้นจะเป็นสายเล็กๆแบบนี้นะครับ สายเล็กแต่ให้ดอกได้ดอกใหญ่สวยงามมากๆนะครับ หากใครที่ปลูกเลี้ยงนะครับ จะรู้ว่าเอื้องสายน้ำผึ้งมาลายูจะให้ดอกที่สวยและหอมมากๆนะครับ ลักษณะเด่นของสายน้ำผึ้งใต้ก็คือดอกของเขาจะมีเส้นเล็กๆ ตรงกลีบปากดอกเยอะและชัดเจนนะครับ ทำให้เขามีอีกชื่อหนึ่งคือเอื้องสายประสาทนะครับ คล้ายๆกับเส้นประสาทนะครับ เขียวสวยงามมากๆนะครับ สำหรับผู้ที่สะสมก็ลองหามาปลูกเลี้ยงกันนะครับสำหรับสายน้ำผึ้งใต้หรือสายน้ำผึ้งมาลายูนะครับ ช่วงนี้เขาก็กำลัง สวยงามเขียวมากๆนะครับ ได้ฝนไปช่วงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเอื้อง ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไม้สะสมนะครับ เป็น เอื้องสายหลวงใต้กลีบปากดอกสวยๆแปลกๆนะครับ ช่วงนี้เขาก็กำลังเขียวงดงามนะครับ เพิ่งจะ หลงฤดูบานมาหนึ่งดอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายหลวงใต้กลีบปากม่วงนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสะสมก็จะเป็นเอื้องสายหลวงใต้จากหลายแหล่งนะครับ จังหวัดพัทลุงตรังกระบี่ นครศรีธรรมราช หรือจะเป็นจังหวัดสตูลนะครับ จังหวัดสงขลาผมก็มีเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ผมจะเน้นเก็บเฉพาะต้นที่ กลีบปากดอกของเขาสวยงามหรือมีความแปลกนะครับ เช่น ลักษณะที่ปากม่วงทั้งกลีบปากนะครับ ช่วงนี้เขาก็กำลังแตกหน่อขึ้นมางดงามเลยนะครับ สำหรับเอื้องสายหลวงใต้นะครับ เอื้องสายจากทางใต้นะครับ ก็เป็นเอื้องสายที่เลี้ยงง่ายและน่าสะสมนะครับ ชอบความชื้นนะครับ ผมก็จะ แยกปลูกไว้เป็นโซนเป็นจุดนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเอื้องสายหลวงใต้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้ตลอด เกือบ10 ปีนะครับ ผมคัดเก็บเฉพาะต้นที่มีดอกสวยงามแปลกตานะครับ ช่วงนี้ใบของเขาก็จะเขียวสวยมากๆนะครับ กอนี้ก็จะเป็นกอใหญ่นะครับ ที่ผม ปลูกใส่ กระเช้าไว้นะครับ เนื่องจากเขากอใหญ่มากๆครับ หน่อเขาก็ กำลังเจริญเติบโตงดงามนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะติดป้ายแท็กไว้นะครับ ว่าเป็นไม้จากแหล่งไหนหรือมีลักษณะเด่น อย่างไรนะครับ เพื่อ สะดวกต่อการแยกหน่อและชำหน่อไว้แบ่งจำหน่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละต้นก็จะมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างกันนะครับ เวลาผม โพสต์หรือว่าโชว์ต้นที่มีดอกก็จะมีลูกค้าที่สนใจนะครับ จะชื่นชอบเฉพาะลักษณะเด่นตามต้นนะครับ ผมก็จะสามารถแบ่งขายได้นะครับ เนื่องจากว่าผมติดป้ายแท็กไว้นะครับว่า ต้นไหนมีลักษณะสวยงามโดดเด่นยังไงนะครับ เช่นอันนี้ก็จะเป็นไม้จาก ทุ่งสง นครศรีธรรมราชนะครับ ปากของเขาก็จะแหลมดอกสีชมพูหวานมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็น ไม้จาก นราธิวาสนะครับ ไม้จากป่าดิบชื้นนราธิวาสก็จะให้ดอกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ลักษณะเด่นที่สำคัญของเขาเลยนะครับ แต่ไม้จากโซนพัทลุง สงขลา ตรัง สตูล หรือกระบี่นะครับ ลักษณะเด่นของไม้แถบนี้คือเขาจะเจริญเติบโตอยู่ตามผาหินนะครับ จะไม่ขึ้นอาศัยอยู่ตามบนต้นไม้เหมือนกับแหล่ง นราธิวาสนะครับ ลักษณะเด่นที่สำคัญของไม้จากแถบที่ขึ้นตามผาหินเลยนะครับ ก็คือ ดอกของสายหลวงใต้จะมีสีที่เข้มและมีลวดลายของดอกที่สวยงามกว่าไม้จากนราธิวาสนะครับ ทำให้ไม้ที่ผมสะสมส่วนใหญ่จะเป็นไม้จากแหล่งผาหิน พัทลุง ตรัง กระบี่ สตูล นครศรีธรรมราชแถบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมชื่นชอบดอกของเขาที่มี ขนาด กระทัดรัดและสีสันสวยงามนะครับ กอนี้ก็กำลังแทงหน่อมาเยอะเลยนะครับ หน่อกำลัง งามนะครับ การขยายพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ผมก็กำลังทำตะเกียงเพื่อขยายพันธุ์แบ่งจำหน่ายสำหรับเอื้องสายหลวงใต้นะครับ หน่อของเขาตะเกียงก็กำลังจะ เจริญเติบโตสวยงามนะครับ ลำหนึ่งเขาก็จะให้ตะเกียงแค่ 1-2 ตะเกียงนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ให้ดอกใหญ่และสีชมพูหวานนะครับ เป็นไม้จากจังหวัดพัทลุงนะครับ ผมก็ได้เก็บตะเกียงของเขาเพื่อขยายพันธุ์ปีละ 1-2 ตะเกียงนะครับ เพราะว่าบางต้นเขาจะหวงตะเกียงมากๆนะครับ ต้นนี้เขาก็จะให้ ซึ่งเอื้องสายหลวงใต้ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะปลูกใส่กระเช้าไม้แบบนี้นะครับ หรือใส่กระถางพลาสติกให้มันห้อย หรือว่าปลูกทรงตั้งแล้วเขาจะค่อยๆห้อยลงเองก็ได้นะครับ ผมปลูกไว้หลากหลายนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ช่วงนี้เขาก็ได้รับน้ำฝนเยอะนะครับทำให้เขามีความสวยงามนะครับ เจริญเติบโตได้ไวมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้เอื้องสายหลวงใต้ครับ ท่านี้ก็เป็นตะเกียงที่ผมแยกมานะครับ เป็นปากม่วงจากนราธิวาสนะครับ ผมจะติดป้ายแท็กไว้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เพื่อง่ายต่อการทำจำนวนแยกหน่อนะครับ เวลาแบ่งจำหน่ายจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับ เนื่องจากว่าผมจะติดป้ายแท็กไว้ทุกต้นนะครับ นี่ก็เป็นปากม่วงจากทุ่งสงนะครับ สายหลวงใต้ก็เป็นเอื้องสายที่ผมเก็บสะสมมาตลอดหลายปีนะครับ เนื่องจากว่าเขามีความสวยงามและมีคุณค่านะครับ เป็นไม้ป่าพันธุ์แท้ที่หาพบได้ยากมากๆนะครับ ในแถบภาคใต้ของประเทศไทยของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมเอื้องสายจากทางใต้ทั้งสายน้ำผึ้งใต้และสายหลวงใต้กันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมมีความสุขกันทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ